สวัสดีครับพี่ทักทายกล้องหน่อยครับพี่เอ็มครับหล่อมาก
ตัวเล่นเกมเหรอ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ กำลังเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมเทรดหุ้นสำหรับมือใหม่นะ อันนี้กำลังดูกราฟค่าเงินของ USD JPY ก็คือ US ดอลลาร์กับ Japan นะครับ เราดูตลาดแล้วก็ดูแนวโน้มของมันเนี่ยการขึ้นการลง ซึ่งถ้าเรากดเขียวนี่คือซื้อตอนที่มันเทรนขาขึ้น เราก็จะได้เงิน พอจะเข้าใจใช่ไหมสมมุติว่ากราฟมันอยู่สูงเงี้ย แล้วบางคนไปซื้อ ผมแนะนำไม่ให้ซื้อขึ้นนะ ผมดูอย่างนี้ปั๊บ ดูกราฟ มันจะชนกับแนวต้านอยู่ปั๊บ เรากด sell ก็คือกดซื้อขาลง แล้วถ้ามันลงมาปุ๊บ เราก็จะกำไรก็จะมา การลงทุนมีความเสี่ยงครับ เพราะฉะนั้นควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะ ดูละลงครับ ลงปื้ดเลยไหมเห็นไหมเห็นไหมลงละ ลงละเห็นไหม ตอนนี้ได้ละ บวกเท่าไหร่ บวก ตอนนี้บวก60แล้วครับ บวก60แล้ว นี่ละฮะ คือการลงทุนเนี่ย รายได้ครับ เข้าเรียบร้อย
สำหรับแอป Binomo นะครับ มีการเทรดแบบพอร์ต demo หรือบัญชีทดลองด้วยนะครับ ให้เราไปฝึกไป train กันได้นะฮะ และถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะ พร้อมกับรับโบนัสรหัสโค้ดของช่อง 2T MotoBike ได้เลยนะครับ
ได้เวลาตั้งขบวนนะฮะทุกท่าน เฮ้ยจะไปทำบุญนะครับอันนี้ถือว่าเป็น EP 2แล้วกันทักทายหลายๆคนใน EP แรกกันไปแล้วนะฮะ พบกับคุณเสือดุสิตด้วย อ๋อ รถเยอะเว้ย ไม่คนเยอะอะ เยอะจัดเยอะจัด คอลั่นกันมากเลย โดนลุมล้อมนะฮะทั้ง2และ4จังหวะ ตื่นเต้น ซึ่งการที่เขาจะไปเดี๋ยวเขาจะตั้งแถวเป็นคู่นะครับเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน นะ ไม่นัดกันมาซิ่งมาแว้นมากวนนะฮะ สวัสดีครับพี่ทักทายกล้องหน่อยครับพี่เอ็มครับหล่อมาก BMW ประมาณนี้ สวยว่ะภาพนี้สวยมาก ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแน่ๆเลยผมว่า ได้พี่เอ็มออนิวแล้วก็พี่เสือ เยอะจริงเว้ย มาลุยไปเลยไป เยอะมากเยอะมากเรียงแถวไปเลยทุกท่าน ตื่นเต้วตื่นเต้ว เรียงแถวกันดีมากเลย สุดยอด
ร้อนบ้าเลยอ่ะ
จอดได้ไหมพี่
ได้
โอเคครับ
ไม่ไหวห้อย เปล่า หรือว่าไฟมันห้อย
โอ้นี่คุณป้าต้องก่อนเข้างานต้องรอบคอบเนาะสุดยอดเลยนะฮะการรวมตัวมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็เจลแจกนะฮะสุดยอดเลย ขออนุญาตตรวจผมนะฮะ
ยิงเลยถ้าตรวจไม่ได้ต้องยิง
ยิงเลยฮะโอ้ย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว สุดยอดสุดยอด ซึ่งงานนี้ถือว่ามีการแบบว่าจริงจังมากเลยนะ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือจาก2ล้อสายบุญ ไม่ว่าจะเป็นพวก2จังหวะหรือ4จังหวะนะครับ ขออนุญาตครับ เยอะจัดเยอะจัด ไว้ทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะประมาณว่า ทำการบริจาคเงินให้กับชาวบ้านนะฮะ ซึ่งไฟไหม้ติดกัน6หลังนะถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆเยอะมากๆเยอะมากๆหลายอย่าง สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับ FC เขาเยอะมากเลยอ่ะ FC เยอะมาก อันนี้รีวิวนะเขาเนี่ย ครับครับเชิญเลยฮะ ถ่ายรูปกันหน่อย
โอเค
ครับ
นานแล้วขอหน่อยขอรูปนะถ่ายกับพี่เขาด้วยดิเนี่ย
โอ้ย
ตามในเพจนานแล้ว
มาสักหน่อยสักหน่อย
พี่ฝาก2ทีบรรลัยยนต์ด้วย
ครับกลุ่ม2ทีบรรลัยยนต์
ได้ติดตามเพจอยู่ติดตามเพจอยู่ ตามเพจฝากแล้วที่บรรลัยยนต์ นี่ TZ นี่2ทีนี่
ครับ
โอ้รอภูทับเบิก
ได้ครับได้
มา
พี่เขาสวัสดีครับทักทายนะฮะทักทาย
ไปทีละต้องหมอบทุกปี ใครทายใครทาย
อันนี้โดนลุมล้อมแล้วออกไม่ได้แล้ว
เล็กเล็กเล็ก
ออกไม่ได้แล้ว
เอาวันนี้พี่มารถพี่มา
มันจะขี่มาทักทาย FC
บอกว่า ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่
ใครติดตามอยู่ฝากติดตามด้วยนะฮะบอกไว้ดูไว้
ผมมาติดตามพี่อยู่ตอนนี้
ใช่ครับลงพูดอ้อมน้อยอยู่ฮะครับ
ด้วยครับ
กลุ่มอะไรนะฮะ
2 ทีบรรลัยยนต์
2ทีบรรลัยยนต์นะครับจำไว้ชื่อนี้สุดยอด
คลองหลวงครับคลองหลวง
ครับผมเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันกลับแล้วเพราะว่า คนมันจะเยอะมากๆนะคนมันจะเยอะมากคนมันจะเยอะมากเพราะว่า มันเป็นพันคันหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันน่าจะพันมั้งคิดว่านะ
ตามเลยตาม ไม่ทัน
คันนี้วิ่งได้106 106เลยเดิม
เน้นสวย ไม่เน้นแรงเนาะ แต่คันนี้สวยมากเดี๋ยวจะไปรีวิวกัน